สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทักทายสบายดีพ่อหน้าพ่อตากันจาที่โจยกันอยู่บ้านบ่าวเทิดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาดโธ่คนดูขยันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่อยู่นี่ฮะเออเพิ่นสิปลูกหมักแตงหมักชะลีบ่หรือว่าปลูกหมักถั่วผักงาวนี่พี่น้องนี่อืมคักๆบาดนี้
นี่เลยแหละก็ไม่น้อยว่าเจียวเป็ดมาต้มนะว่ะแม่นไปกินต้มเป็ดแล้วมันนี่ให้เทิดมาคนแล้วกันเรามาเนาะ
ไม่ แม่น แม่นผู้ใดคือจบแท้นอนอยู่อูนี่เอ้า
คือนี่คือคนน้อยที่นี่
เป็นจังไดสบายไปคุจิโร่มาอยู่บ่วานนี่ฮะ
อืม
ได้อยู่บ่
ได้สองร้อยโต
ไอ้เทิดเอา
ได้สองร้อยโตคุจิโร่นะ
ว้าเถอะ
อืม
คือว่ากินเบิดแล้วบ่ฮะ
ขายหมดแล้ว
ขายเบิดแล้วคุณว่า
เคยกินขนมเจ้าชูมาวานนี่
อืมแน่มันพี่น้องเนี่ยฮะ
มันแก้ว
มันแก้วหรือมันยังไงฮะบ่มวยมันแก้วมัน แม่นบ่ได้ขุดมานี่
มันเทียน
เจ้าบ่
เฮาไปขุดมาว่า
โอ้มื้อนี้เป็นหยังคือว่า นอนมิดอิ่มสิมใช่เพิ่นไปขุดกิโลมื้อวานนี่เมื่อยบ่บ่ได้เมื่อย หอยได้หอยเดือน้ำนี่ฮะคุณพี่น้องหอยเดือปลูกแล้วบ่นี่บ่เทิด ยังบ่ทันปลูก อืมวางแผนสิปลูกหยังนี่
ทั่วทั่ว
หมักทั่ว
ทั่วของแกง
หมักแตงน้ำหมักทั่วน้ำ ปลูกเต็มนี่ก็ทำสิกินนี่นะ
มันโตน้อยเลยว่าเรากำลังเรียกนะ
ไอ้เธอลวกมาม่าให้กินแน่
ห้องบ่เทิดลวกมาม่าแล้วบัดนี้
เฮ้ยเรากำลังสุ่มไพ่เนาะกินน้ำกันแล้วตัวเขาก็จะกินเนาะ
แม่น
ได้ไอ้ไอ้คำไพ่นี่
หอยเดือ
ไปจีเนาะกากแล้วจี
เออขากันแล้วหอยเดือไผได้มานี่
เฮานี่ได้มาเมื่อวาน
อ๋อได้ย้อนอะไรเนี่ยเออต้มมาม่าให้กินแน่เนี่ยจะบอกอ่ะข่อยก็สิกินน้ำมือกันได้ข่อยก็กินน้ำไอ้คำไพ่ข่อยก็เราซื้อมาเนาะ
เริ่มหิวข้าวแล้วบ่
ข่อยจะไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> หิวแห้งแล้วเริ่มหิวแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้ยกขึ้นไปจุดที่น้ำแข็งใส่กระติก
เริ่มหิวข้าวแล้วอาจารย์
ช่วงหาพอแผ่นคือมาบ่น้ำแข็ง
แม่นพี่น้องทางไหนมาน่ะ
น่ะรถของแพทน้อยใกล้เลย
อ้าวยังไม่ได้มาคือว่าใกล้จะฮ้อนแล้วแค่นี้นะคือตัวข่อยบอก
บ่มา
ยังบ่ได้มาทันฮอด
ซื้อซื้อซื้อสีมาลาบอีกหน้ามือนี้นะ
เงินบ่มีใช้เงินขายจิโร่ฮะ
มันอะไร
ฮั่น
ไปขายอยู่หันคามันอะไร
ได้เท่าไหรขายจิโร่
ได้ห้าสิบพันกีบ
สองร้อย
แม่นบ่บ่เทิด
บอด
แม่นบ่แม่นบ่ขาจิรอได้หาสิพันนะ
ไม่รู้ว่า
บ่เทิดบ่ฮู้
ซื้อยาสูบมาเช้านี่ซองซองนี่ไปให้ดูสบอก
อืมไปขุดจิรอนอนอยู่อู่ตัวโซ่นกว่าเด็กน้อยบาดนี้เงียบไปรีบอันนี้ฮะเอฟซีเพิ่นก็บ่ม่วนแล้วบ่ได้ฮ้องเพลงเพิ่นบ่ได้ฟังเพลงสงสาร
เงินแล้ว
ซื้อแล้วให้ประเภทอีกตลกนะเอามือตลกนะ
เมื่อจะลกละ
อยากให้บ่าวเทิดตลกบัดนี้เพิ่นเมื่อยเลย เปลี่ยนกัน
ก็ต้องตลกดอกมีแต่ว่าความจริงใจต่อกัน
เนาะ
อืม
คอยลวกมาม่ากินดีกว่า
สุมไฟอยู่สุมไฟอยู่
ลวกสองห่อเด้อ
คือกินหลายแท้
เขายังไม่ทันกินข้าวเช้า
นอนอยู่อู่ปั่นเด็กน้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยนอนหลับคักปันยัง <laughs> เมื่อยบ่
บ่
หรือว่าอยากนอนซื่อๆอยากนอนซื่อๆเฮ้ยรถพอน้องแพะ
ใครมานะไปลูกได้
พอน้องแพทพอลูกแพท
ไปลูกแฝดแล้วมา
ที่มามาถ่ายเอาเด็กน้อยนอนดูนี่คุณจะรอได้สองร้อยตัวว่านี่ แม่นแล้ว
โมเม นร้อยเจ็ดสิบโต
ร้อยเจ็ดสิบตัวอ๋อมันบ่ได้หน่อยแล้วร้อยเจ็ดสิบตัวนะ
อืมพอแผ่นมาละทื่นตกมาแล้วเนาะ
ขึ้นกุกหงาละมื่นนะบ่
นี่ก็เกิดลายแล้วบาทนี่
ยังแห่ให้งามแล้วป่ะนี่ฮะขึ้นตลอดด้านมาคนหันนะ
ใส่น้ำเวลาได้ก็ไม่บอกให้เธอแต่ต้มเผื่อให้เขาผมดิเราแม่คิดมาสวยแท้ มีน้ำเย็นโม่นะเพื่อนเจ้าบุญเพ็ญจะบอกมาจะเชื่อประชามัน
ยังบ่ทันหาย
เรื่องง่ายบ่
แม่น
บอกเพิ่นทำงานบ่
โอ้โหนะข่อยยังบ่ได้อันโทรหาบ่ฮอด
เจ้าบ่ยอมโทรหาใครบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นข่อยแล่นไปอัน
หาตู้เพิ่นบ่
ไปธุระผู้ใหญ่เพิ่นอีกท่านหนึงเปิดคลิปไปเด้อ
ทางโหดอย่างนี้บนน้ำแค่เลย
ให้กดทางแดงเนาะฮอนบาดเนาะ
ตาค่อยจนที่บอดเลย
ข่อยก็หาสิไปนี่แหละเปิดคลิป
มามาอย่าว่าอย่าว่าพูดถึงให้เนาะเฮ้ยเพิ่นมาถามนี่จะโดนเพิ่นคิดเพิ่นคิดมาถ่ายเพิ่นเนาะเป็นยัง
พักผ่อนนอนเวนเย็นสบายสาวนา สาวใบ
โอ้มีมันได้ใช้นี่นะไปกิน
มีมาม่า
ไปกินตัวนี้ไป
มาม่าบ่
อ่า
น้ำข้นนะ
ไปไป
เออ
ให้เอากินเด้อตัวนี้เด้อ
เลย
ฮะ
ลวกใส่น้ำกันเลย
พอแล้วหาจะกินตัวนี้
มีจังห่อเลย
เจ้าจะ มีหัวเดียวนี่
มีมีอ้ายอันมาให้วัน
ตัวได้แซ่บกว่ากันเนาะ
นี่
อ้าวแซ่บคือกันแค่บาทนี่ไอ้ก็ว่าแซ่บตัวนี้
ตัวนั้นครับ
มันมาแต่ดงพุ่งได้ไหมนี่นะ
แซ่บคือกัน
อยู่ไทยนะฮะมักกินแต่แบบนี้น้อยเข้าไป
แมน
อยู่ไทยเนาะ
มาม่าน้ำข้นตัวนี้แซ่บตัวนี้
ที่เซเว่นห่อใหญ่
แมน
บ่ได้ห่อน้อยแบบนี้นะ
ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน
แซ่บเหมือนกัน
ตัวนี้ก็แซ่บอยู่
มาม่ายับยับบ่ล่ะ
แมนยำยำน้ำข้น
รสต้มยำกั้ง
อาเถิดเพิ่นล่างถ้วยล่างบวง
เจ้าเคยกินเบียร์ใส่น้ำคลองอยู่วะไปซื้อเบียร์ใส่น้ำคลองให้กินดีกว่า
เบียร์
เบียร์ใช้น้ำคลองจังไดแบบไดเบียร์ใช้น้ำคลองนะ
เคยกินอยู่บ่ล่ะ
ทั้งหลายหมูใส่น้ำ
บ่เคย
ทั้งหลายหมูใส่น้ำแข็งเนาะ
แม่นเพิ่นให้ใช้น้ำของ
เบียร์ใส่น้ำคลองใส่มันซื้อได้ไม่ได้ใส่
ใช้น้ำของ คักคักคักนอนพักผ่อนมื้อนี้ฮะ
เธอจะใช้น้ำ
ล้างถ้วยล้างบ่วงล้างโอ
โอ้ย ถ้ากินมามาม่าใส่สิขาดโอ้ย
โอ้ยเมื่อวานนี่ผมมาเนาะ
เรากำลังถุงไพ่ให้เนาะ
กินมาม่าใส่ขาดแล้ว
บ่อยากตลกเว้ยไปมันนี่ให้เธอตลกเนาะ
อืม
ฮะ
ให้เธอตลกมื้อนี้
เธอตลกเลย
อ่ะเธอ
โอ้เมื่อวานนี่ไป
เพิ่นสิตลกเรื่องใดเด้มื้อนี้สบายผู้อยู่บ่
นอนเก็บความพันก่อน
มาแต่ไหนไหน
ทันบ่มื้อนี้ฮะ
เอาสินอนเก็บความพันก่อน
ลาบ
มื้ออื่นจังสิตลก
เอาข่อยจะไปตั้งน้ำไว้เถิดข่อยจะไปตั้งน้ำ
มื้ออื่นจังสิตลก
พอเสียงโทรศัพท์เจ้า
อือฮึ
เจ้าเผากล้องข่อยจะเด้อครับไปเด้อข่อยจะไปตั้งน้ำไว้เถิดได้
โดย โดย
ฉันบ่เฮาบ่มีน้ำกินได้บ่เนาะเพชรนะ
ดาว
โอ้ย
รักน้อยรักหยังนี่สิบ่ลดบ่
เออไปตั้งน้ำพ่อแม่เนาะ
สิพัน
โดย
คือเก่า
ไปเถอะไปตั้งน้ำไปครับไป
รักแน่นะเฮาไล่ละสิบห้าคือว่าได้เนาะ
แม่
ตั้งหน้าเป็นหยังบ่ลิ
แม่นแม่น
แม่นสิบลัก
เอ
แม่นแม่น
อะอ่าแสนหนึ่งอีกแล้วก็พอดีสองแสนห้าเนาะ
อ
แม่นแม่นแม่น
โดยสบายดีเด้อพ่อแพทย์
เอาสบายดีพี่น้องเอ้ย
จ้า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 
เพิ่นมาเอาเงินค่าละหัวพี่น้องเอ้ย
เอาลิมีมีใบหาคลิปอยู่บ่เขาเพจแรกเลยเออ
พอน้องแพทย์
ดีลิเอ้ย
พอน้องแพทย์จะเอาเงินไปแสนแลกไปหาชิป
แหม
แม่น
จบอหลี
จบ
แต่ว่า
จบ
จบจบ
ใบแทนนะ
อลีบ่
จบแล้ว
ค่อยจะไปซื้อ น้ำเลยดิ
ฮะ
จบ
เลย
เอ้ยอะไร
แล้ว
เดี๋ยวจะไปซื้อบ่ซื้อน้ำบ่อ่า
หมดแล้ว แต่ว่า
คอยพูดของคอยดอกซื้อนะ
เอาบ่เอาพูดอันนี้ก็ได้ซื้อน้ำมากินน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
คอยซื้อน้ำกันเด้อ
แม่น
เอ้า
ไปเถิด
ไปซื้อน้ำไปเถิดบ่
เอากระตุกเด้อบอกก็ยากกระทะกระติ้งน้ำแข็งนั่นแล้วจึงซื้อที่ทงหิวมาแล้ว
โอ้แม่นมันสิมายากเนาะ
แม่น
อ่า
ถือยาก
หมอนุก่อนใกล้ละ
เอาเดี๋ยวเฮ็ดแห้งไว้อ้าว
เอาอ้าย
มาไว้ก่อนดีละ
ก็มกใจหลาย
โดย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 
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออพ่อนก็เป็นตัวนี่
อืม
แม่นโอ้ได้เบิดเฮ็ดหยังแบบได้ไปได้ว่าแต่บอก
บ้าแล้ว
โอ้จักปีแล้วเนี่ยไอ้
ไว้ทางก็ได้มันสามปีปลายจะขอสี่ปีแล้ว
โอ้สิซ้ำกันกับลูกเฮาซะนะ
แม่น
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ห่างแล้วบ่หมอไหนเถิด
บ่ได้ไป
บ่ทันบ่ได้ไปครับ
โอ้
ไปไป
แม่น
อืม
ตั้งหน้ามาพอดี
เห็นผู้คนไปใช้จะไปนำ
ล้มกับเราเฮิงเติบก็ได้พอน้องแพรเด้
โอ้ไปติดพ่อเนาะ
แม่น
ทางไว้เด้อ
เออเดี๋ยวเด้อไปซื้อน้ำบ่
กองพัน
ไปเอาน้ำเย็นมากินพ่อ
สองร้อยเจ็ดอ๋อเสือทหารเสือนักกีฬาทหารนี่นี่
โอ้
กองพันสองร้อยเจ็ดกลมกอง
อ่าต้องขอโทษขออภัยอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมาถ่าโดนพอสมควรละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อ่า
เอากับข้าวมาอยู่ไปเรียกอีกอ่า
โยไป
อยู่ทางบ้านศรีวิไลพุ่นแหละ
แม่นแม่น
เมืองจำพรเนาะเข้ามา
จ้ะ
มา
ออกแต่เช้าๆพุ่นแหละ
มาโผล่อยู่เมือง
เมืองไชยบุรี
ชัยบุรีพี่
ไซบุรีบัดนี้
บัดในเทิงนี่
นาเทิงมาโผล่อยู่บ้านนาเทิงเมืองไซบุรีอีก
แม่น
เมื่อเช้านี่โผล่อยู่เมืองจำพรเนาะ
เมืองจำพรแล่น
โอ้ได้สองตัวเมืองก็จบหลายแล้ว
สามตัวเมืองได้ผ่านอุ
แม่นแม่น
ผ่านอุตภพรอีกได้
ผ่านอุทุมพรมาอีก
เจ้าเจ้า
แล่นพุ่นแล่นพี่ป้าดเถอะ
เรียกว่าสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์แล้ว
บ่ได้น้อยหน้าพอน้องแผดแต่ละมือนะ
แม่น
โอ้แล่นพุ่นแล่นพี่เนาะ
ก้าวหน้าไปเรื่อย
มื้อนี้โพพุ่นโพพี่โอ้เมื่อยแน่เนาะพอแผดทางคือไปสั่งนี่เนาะ
แม่นหนทางกะ
ๆโอ
บ่อยากเว้าพี่น้อ้
สมควร
ยถ้าคันว่าหนทางนี่คิดว่าไปเขาสิไปเอาเขาสวรรค์นี่ลำบากหลาย
งทางนะ
โอ้ลงไปสวรรค์นี่บ่อย
แม่
ยังบ่เคยลงไปจักเทื่อผ่านช่วงนี้นะ แต่ก่อนผมก็ลงอยู่หรอก แต่ว่าทางดีอยู่แล้วแต่เก่าเดี๋ยวนี้เป็นจังได
มันตะขาทาสโนลงไปมันอยากกลับนี่
โอ้ค่าถ้าสมมุติลงไปไปเส้นนี้น่ะบ่
ภาคไป แม่น แม่น
โอ้เรายังบ่เคยลัดไปทางนี้
กันว่าอันหนึงไปทางนั้นโอ้
เด็กน้อยตื่นแล้วบัดนี้ฮะ
ว่าทางนั้น
เมื่อกี้นี่นอน
นะ
นอนอู่บ่
นอนนอนจะกินมี่
อ๋ออันนั้นบ่พาจูไผอันต้มมีนะ
แมน
อ่า
กลัวอยู่ที่เขาคนว่า
โดย
รุ่นนี้รุ่นธรรมศาสตร์ดังไฟ
แมน
ดังไฟธรรมศาสตร์ <laughs> เอ้า
อ่าอ่าก็บ่เข้าใจเลยจ้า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 ฮะ
ผมบ่ขอบใจเด้ออ้ายเด้อโดยโดยโดยแกนอ้ายเพิ่นพา
สบายดีสบายดี
โดยสบายด
มือเวียกพี่น้องเอ้ยีเนาะ
ผมขอบใจหลายๆ
ผม
ฮ่
เอ้ย
ขอบใจ
าโต
เอาเมียนแล้วบัดนี้
ลักหัว
พี่น้องเอ้ย
เอ้ยคุณหลานน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
แม่น ไปใช้ก็ไปนำโอ้ย
ติดพอคือถถามไอ้เทิดอยู่ช่วงน่ะเป็นจั่งใดลักหัวอ้ายเพิ่นว่าคือเงียบไปว่าซั่น
มันบ่ช่วงนั้นไปว่าสิตัดแกมาบัดไปเฮ็ดเวียกรวม
โอ้
กันว่าบ่ไปบัดลูกบ้านบ่โจมหาว่าเอ้ยไปบ้านคือบ่ไปว่า
โอ้ในบ้านบ่นี่
เลยได้ไปบัดนี้
โอ้ท่านในบ้านบอกกำไผโอ้ยค่อยรถอันนั้นเนาะโอ
นายบ้านไอ้
เลยพากัน้ไปเฮ็ดไปตรงนั้น
ข้อยคิดว่าเพิ่นบ่แม่นอันในบ้านที่แม่นท่านในบ้านได้นี่พี่น้องเอ้ย
สักหน่อยนี่ก็ ขาด ขาดคนนี่ก็ พาลูกบ้านแปลงทางนั่นนี่เนาะ
แม่น แม่นแม่น
โอ้
เพราะว่าให้มันเที่ยวสะดวกสบายดิ
แล้วนี่ฟ้ามัน ขาดเนาะนี่คันว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วมันก็คนหำมาแต่มันก็เปื่อยมันก็เป็น
เปื่อยอีกเนาะต้อง
แมน
กาไปแสงที่มันมังเนี่ย
มา บิดหน้าฝนก่อน
แม่น
บอกง่ายๆซะจั่งพากันเฮ็ดกันอันนี้
ปลายฝนพู้นแหล้ว เบิดฝนพู้นแหล้ว
แม่น
โอ้ช่วงนี้หน้าฝน
เพื่อว่าเที่ยวไปมาสบายเนาะ
แม่นแม่น
แม่นอยู่บ้านเราคือกัน
นี่
พอวิทย์ช่วงหน้าฝนนี่เพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดแต่ละปีหั้นนะ
แม่นนะ
เพราะว่าเฮ็ดช่วงนี้มันก็บ่แล้วน้อยเนาะ
มันก็บ่แล้วเฮ็ดมันก็ยังนั่นคือเก่าเฮ็ดบ่ช่วงปีเอ่อปี2020นี่
อ๋อ
24นี่พากันเอารถมารุดเบิกแล้วบัดขาดช่วงพ้นนี่เด้
อ่าช่วงฝน
เละคือเก่าเนาะ
เลยคือเก่าไปมาเที่ยวไปที่บ้านรถจักก็ได้สุกบัดนี้โอ้ย
ฝนตกห้ามน่ะก็เละคือเก่า อืม
โอ้ยว่ะ
นั่นนั่นแหละมันทางแดงทางตมมันก็ยาก
ว่าไปตรงแสงนั่นหัวหน้าว่าเป็นได้คือมันยากมากคือบ่ทันเวลาหมดโอ้ยทางยากนายเลยว่าไปทางไหนก็ได้ บ้านบ้านซอกหลีกบ้านบ้านไกลเพื่อ
เออ
เพื่อจะออก
จะฮอดเมืองหมุกนาวจะเฮือนเด้
มาได้เนาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
แม่น
ป้าโทพี่น้องอดบ่ได้แล้วบัดนี้ฮะลูกมาเฮ็ดเองเลยบัดนี้ชาวใบ
เอ้ยเราอยากเราจะได้เรา
เอ้ยเราอยากเราหิวแห้งนี่ฮะ
มา
ชันบ่บบเราวะ
มีกินเองเนาะ
บ่ทันใจ อาเถิดบ่ทันใจแล้ว
มาเรียบร้อยน้ำเย็น
บ่าวเทิดบ่ทันใจชาวใบเราเฮ็ดจัดการเองเลยบัดนี้ฮะ
เอาแต่ปกติคนทำมาโชคดีโชคดีเลย
เอาเอาเฮ้ยผมขอบใจหลายๆทางผ่านในบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ในบ้านเนี่ยฮะ
ในบ้านบ่นี่ก็ได้
แม่น
เอาว่าเงินนี่ในบ้านให้
บอกบอกบอก
เฮ็ดได้ดอกเป็นเฮียแล้วนี่
โดย
ขอบคุณครับหรือเปล่าเอาพอเราแพ้แล้ว
เลย
คุณเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่บ่ได้พวกเอาพูดค่อยซื้อก็ได้นะ
พูดจะชื่อก็ได้พ่อ
แม่
ญาติจ่ายพ่อเดี๋ยวนี้
แหวนเอากันคนละคนละหาเท่าหา
เฮ้ยเอาขอบใจขอบใจเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ซื้อน้ำกันมาก่อน
เรือไป
น้ำมันทันพดก็กินเลยบ่นี่ใส่เลย
อืม
อ๋อหิวแห้งแล้วบ่เทิดน้ำมันทันพดแล้วกินเลยนี่ฮะอืออดบ่ได้แล้ว หิวแห้ง <laughs> สิขอมเลยเนาะสิบ่ได้กินซ้ำเลยเนาะ
นั่นเด้
กินแบบนี้เลย
กะติก
โอ้เพื่อเว้าลีสิเว้าออกพี่น้องเอ้ย
เมาควันดินแดงบอกเลยนะ
เงาควันดินแดง
ว่าเอาขึ้นบ้านน้อยน้ำเล็ก
สิขอมเลยมึงแน่เราเห็นนะ
มาโอ้
หิวแห้งน้ำบนน้ำบ่ทันเดือดก็บ่ได้แล้วว่ะ
โอ้ยระวังคนความใช้เด้อเอ้ยบาย
บอก
สบาย สบายดี
สบายดี
โอ้ย
เราจะงบขึ้นเบาลีเอายามาต่อให้เดือนหนึงมาดีประเภทเลย
เดือนหนึ่งกินเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนนึง
กุ้มหึงทำสิกินมันนี่เนาะสบาย
อืม
คุณจิรอ
ให้อัน
ไปสิมัน
ได้ฮอตร้อยเจ็ดสิบตัวพ่อน้องแพทย์
กะทิไอ้เทิดล้างรถป่ะ
โอ้เบิ่งดูมีฮะ
นี่มาล้างนี่ก็ได้บีบบีบน้ำนี่ล้างรถเนาะ
โอ้ แตงโมนี่ สิให้กินน้ำอยู่บ่
กินยังน้ำน้ำกระบุยกระบุย
มา
กินโด
เอาไอ้กระไพคอยหิวให้อยู่
ได้จักโตอันคือจิลองวานนี่
ล้างก่อน เจ้าไข่แล้วเอานี่น้ำนี่บีบน้ำนี่สั้นๆเลย
ร้อยเจ็ดสิบโต อ๋อ
เราเก็บไม้ช่าง
ขวดทั้งอันเนี่ยฮะ
พี่น้องเอ้ย
ขวดเหล้าอ่ะ
ขวดทั้งพอน้องแพะ
เอาไว้แม่นเจ้าเก็บไม้ช่างขวดเหล้าอะ
คนอยู่โป๊ะ
เจ้าชาวจะบอกขวดเรานี่
จัง
ค่อยมาล้าง
จังพอแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปในช่วง
ไว้ใช่หน่อไม้ปะ เอาทองอ่องให้แล้วนะ
ช่วงเที่ยงแหละพี่น้องไอ้วานนี่นะ
ทองอ่องแล้วทีละ
จนค่ำยังบ่มาเนาะเพื่อสิจิรอเพื่อสิขุดได้670ตัวนี่บ่แม่นน้อยบ่แม่นง่ายบ่ล้าง
เออทองเอาไว้แล้วแล้ว
เบิดเครื่องโคก
พอดีนี่บ่ได้
เนาะ
ถ้าคนบ่ไวบ่นั่นแน่บ่เก่งนี่บ่ได้
ขวดจะรอละลายแล้วยังได้ไว้กันเนี่ย
ไปขุดฮอดไสวานนี่น่ะ
เอา
ไปอยู่วัดนี่ก็
ฮุกไปไปฮุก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 ก่อน
โอ้แถววัดนี่บ่
ฮุกก่อน
ขุดแถวนี้เนาะโอ้จังพอจังเห็นคนนั่นแบกเสียมไปขุดแถวนี้หลายเด้เพราะว่าจิโร่มีแถวนี้เนาะบ่ลิ
แม่นมาฝนตกอ่อนๆเด้
มันอ้นบ่หรือว่ามันเน็ตกล้วยไหม
แม่นมันตื้นเนาะเอ้ยใบเนาะ
ตื้นบ่
อืม
โอ
อ้้าวเพิ่นลวกกินมีเหลืองแล้วอันนี้
มีเรื่องเบาลีบ่
แม่นข่อยยากบ่แม่นมีข่อยแล้วมีเล่าแล้วก็แต่ว่าข่อยแซ่บเพิ่นก็แซ่บคือกันบัดนี้
อ๋อ
อืม
คนอยากตัวนี้เลยผมว่ามันแซ่บ
แซ่บนั่นแหละพอดี
มีมาม่าน้ำข้น
พอดีส้มกล้วยเนาะ
อ้าวนี่ไม่ใช่นี่เนาะตอนแพ้
แม่น
อย่างไม่ไหม้เลยเด้อนี่
ใหม่ๆเลย
เวียดนามใช่แล้วเวียดนามใช่เนาะ
แม่น
เวียดนามใช่เนาะอะไรกันไปเนาะ
จั่งได้กินน้ำเย็นเด้
อืม มันจึงได้กินน้ำเย็นข้าสันบริกินนะคำบบีแค่เนาะเดี๋ยวจะเปื่อย
แม่น
มันบ่ปลอมนะคันใส่กระติกกัน
ข่อยกลายมากก็เห็นอยู่รถเจ้าน่ะพ่อแพทย์เด้
อยู่ไส
เรือดูหดละ
อ๋อเขาจอดแม่เขาจอดอยู่ริมทางริมอันนั้นมันเข้าไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปหาประตูฮดไปหาหักไม้หัก
เห็นบ่
ใช้ใ
ยา
ดูพายนะเห็นบ่
ช้หางไม้นะ เอามา เอามาลองอยู่บ่บอกเรานะ เมื่อมือแรงไง
อืมข้อยเอามาอยู่แต่ว่าข้อยอันนั้นให้เพิ่นพุ่นละจะได้ส่งมาให้เพิ่น
เนาะ บ่จัก จักชุดเนาะติ๊กตักได้เนาะ
เห็นบ่ดูพายนะแพทย์
คุณตุพายลงไปแล้ว ลงไปเมื่อวานนี่
ไปละ ไปเรื่อยเหรอ
แม่นลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางสารวันอีกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหักไม้หักยา
มามากินก่อน
ดูผู้เฒ่าผู้เฒ่าพายเนาะ
แม่นแล้วเป็นคนดุคนขยันได้
อ้ายคักระบาดนี่
โอ้ระวังขาดได้สบายเอ้ยอันนี้หาข่อยยามันขาด
ห้างไหมบ่ หืม ว่าห้างไหมบ่
ปุ๊ดดูได้นี่
ขาด บ่ขาด
บ่ขาดบ่โอ้จะมักนอนอู่บ่
เลย
โอ้เด็กน้อยได้นอนอู่
เอ็งแร่เอ็งแร่เอ็งแร่ดู
เออสีหน้าสีตาคือบ่ได้นอนแท้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่
ไปไสจ้ะ
เฮาจมอยู่
ไปจม
เฮานี่จม
จมเฮ็ดหยัง
อยากจม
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 โอ้ยอยากจมว่าซั่นจมในไรอัน
เอาไปจะอยากน้ำบ่เจ้า
อันนั้นบ่ เอาอ้ายขออนุญาตถามเด้อแปลว่าอ้ายเห็นในคลิปบ่จิตว่าเจ้านี่มีมีลูกจักคน
เจ็ดคน
เจ็ดคน
เลย
ตอนนี้เด้
ตอนนี้บ่มี
บ่ปัจจุบันนี้เพราะว่าคืนนี้เจ้าว่าว่าเสียเสียชีวิตไปพร้อมบ่
เลย
แต่ปัจจุบันนี้อยู่นำแม่ตู้พ่อตู้บ่หรือว่าจั่งใดอยู่ไสอยู่บ้านนะเจ้าอยากไปเยี่ยมไปยามบ่
บ่
บ่อยากไปอืมพอเห็นในคลิปบ่าวจิตพี่น้องเอ้ยเนาะลูกลูกชายบ่สบายลูกสาวบ่
ลูกชายเฮา
ลูกชาย ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
จังได้ก็ทำที่บ่
อ่า
ได้พอโตกันได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เพราะเพราะว่าเห็นในคลิปอ่า
อยากบ่
ไอ้กำไพมันโพดแล้ว
บ่าวจิต
เย็นนะ
เลยลองถามลองเบิ่งหั้นนะ
ไอ้กำไพตั้งน้ำใช่อีกไหม
ถ้าสมมุติว่าสิให้ลูกชายเลามาอยู่นำสบายนี่
มัน เอา ไปซื้อน้ำใช่
โอ้ยเพิ่นคงสิบ่ยอมแหละพี่น้องเนาะ
มันหลายแล้วหรอวะ
แล้วกินสองคนเนาะ
เพิ่นคงสิบ่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้เธอพร้อม
ทางผู้เพิ่นเลี้ยงดูมาแต่น้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่วงเพื่อไอ้เธอพร้อม เธอพี่น้องเนาะดีดี
ถ้าว่าเราไปเยี่ยมไปยามหรือว่ามีของไปฝากไปต้อนนี่ก็สิได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่บ้านใดสบาย
เด้อ
อยู่นะ
ฮะแม่น
อยู่ในท้องเมืองพินผู้หนึ่ง
นาเทิง
ในท้องเมืองพิน
นาทองเมืองพีนผู้หนึ่งแล้วก็อยู่ไสพร้อมนะ
อยู่น้ำผัวนั่น
อยู่นำผัวผู้หนึ่ง
หลายคนอยู่อยู่น้ำผัวสองสาม.